ก็สวัสดีกับทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมาอ่านมังงะเรื่องราชันเซียนผู้พิทักษ์แห่งนครในตอนที่ 74 นะครับผม ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็ตัดเข้าสู่เนื้อหาคลิปกันเลยนะครับผม ฟังมาตั้งแต่เริ่มเลยฉันเปลี่ยนเป้าหมายแล้วถึงฉันจะไม่ได้เขาแต่ถ้าเธอได้ยังไงเราก็เป็นญาติกัน พวกเราก็ได้ผลประโยชน์อยู่ดี พี่ ฉันไม่ต้องการแบบนี้ หมายถึงอะไร เซนส์แฟชั่นของฉันไม่ดีพอ ไม่อยากให้ฉันเลือกชุดให้หรือไง ฉันไม่อยากให้ความรู้สึกของฉันเป็นเรื่องของผลประโยชน์ ฉันแค่รู้สึกว่าอยู่กับเขาแล้วฉันสบายใจ ที่เขาดีกับฉันไม่ใช่เพราะเงิน เพราะบริษัทหรือร่างกาย แต่เพราะฉันคือโจเจียฉี ฉันหวังว่าฉันก็จะเป็นอย่างนั้นให้เขาได้ ดังนั้นฉันไม่ต้องการให้พี่ช่วยเรื่องนี้ อย่างนี้นี่เอง เหรอ โต๊ะตัวนี้เตี้ยจังนะ พอดีมันเก่าฉันกลัวว่ากินไปสักพักแล้วมันจะหัก ก็เลยตัดมันซะเลย อาหารครบแล้ว อย่างนั้นเหรอ เธอเป็นเพื่อนคนแรกในโลกนี้ของฉัน ขอบคุณมากที่คอยช่วยเหลือฉันมาตลอด นี่คือเหตุผลที่นายเชิญฉันมาเหรอ ไม่ใช่ ชวนเธอมากินข้าวนั่นแหละเหตุผล พอกินเสร็จฉันมีอะไรจะพูดกับเธอ ทำไมมีแต่ผัก เพราะฉันทำเป็นแต่ผัดผัก ตอนอยู่บนเขากับอาจารย์ อาหารที่เป็นเนื้อสัตว์ เราเอาไปเผาลูกเดียว อ๋อ อิ่มจัง แล้วนายอยากพูดอะไรกับฉันล่ะ ฉันเปิดเอง โอ้ย ใครกันนะ ทำอะไรกินน่ะ ฉันอยู่ห้องข้างๆได้กลิ่นหอมฉุนเลย เธออีกแล้วเหรอ ท่อระบายน้ำตัน อีกแล้วหรือไง เด็กผู้หญิงปิงฟานพูดว่าอีกแล้ว ก่อนหน้านี้เกิดอะไรขึ้น อย่าพูดจาห่างเหินแบบนั้นสิ ถึงยังไงเราก็เป็นเพื่อนบ้านกัน ฉันก็แค่มาดูว่ามีอะไรน่ากินบ้าง อ้าว มีเพื่อนมาด้วยเหรอ เมื่อกี้เราแอบดูอยู่ ถ้าไม่ใช่เพราะเรามาขัดจังหวะ ปิงฟานคงเสร็จยายผู้หญิงคนนี้ไปแล้ว ไม่ว่ายังไงก็ตามเราต้องหยุดเรื่องนี้ให้ได้ เป็นแค่เพื่อนบ้านไม่มีสิทธิ์เข้าห้องคนอื่นโดยไม่ได้รับอนุญาตหรือเปล่าคะ เธอควรออกไปนะ พี่ฟานลืมแล้วเหรอ เมื่อคืนฉันไม่ได้ใส่อะไรเลยตั้งนาน ตอนนี้ฉันเวียนหัวจัง เหมือนจะเป็นหวัดเลย ไม่ได้ใส่อะไรเลยตั้งนาน นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ใครบอกให้เธอนุ่งผ้าเช็ดตัวตัวเดียวมาล่ะ นั่นนะนุ่งผ้าเช็ดตัวตัวเดียวมา ประมาณนี้แหละ ให้ได้ยินแค่นี้ก็พอแล้ว กลับไปที่นี่ไม่ต้อนรับเธอ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เรื่องระหว่างพวกนาย บอกฉันมาให้ละเอียด ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับมังงะเรื่องราชันเซียนผู้พิทักษ์แห่งนครในตอนที่ 74 นะครับผม ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะครับผม